พลอยพูดอวยพรกันตถาวร หวานจนมดขึ้นคำอวยพรวันครบรอบสิบปีที่พลอยเขียนให้กัน เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรหนุ่มคิวทองที่เดินสายทำงานไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวนะคะ สำหรับหนุ่มกันกันตถาวรที่นับตั้งแต่เจ้าตัวแต่งงานกับสาวพลอยแล้ว หนุ่มกันก็เริ่มที่จะมีเวลาสวีทหวานมากขึ้นแถมทั้งคู่นั้นยังได้เปิดช่อง YouTube ให้แฟนๆได้เห็นกิจกรรมระหว่างวันกันอย่างแบบเต็มอิ่มอีกด้วย ถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะคบหากันมานานนับสิบปีแล้ว แต่ว่าความหวานของทั้งคู่นั้นก็ไม่จางหายไปไหนเลยนะคะ นับวันยิ่งเพิ่มความหวานมากขึ้น จนทำให้เพื่อนๆและแฟนคลับหลายคนต่างก็ลุ้นให้ทั้งคู่นั้นมีเบบีตัวน้อยกันสักทีนึง เป็นคู่ที่น่ารักมากจริงๆ ถึงแม้ว่าจะคบกันมานานนับสิบปีแล้ว แต่ทั้งคู่นั้นก็ยังหวานต่อกันสม่ำเสมอ รักกันขึ้นทุกวัน แฟนคลับได้เห็นก็ต้องเป็นอิจฉา เพราะว่าทั้งคู่นั้นหวานจนมดขึ้นตาม ไอ จี เลยค่ะ ล่าสุดหนุ่มกันก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพกระดาษคำอวยพรที่พลอยเขียนไว้ให้ หนุ่มกันได้โพสต์รูปภาพกระดาษใบเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสุข เพราะว่าเป็นคำอวยพรที่พลอยเขียนให้หนุ่มกัน และมีแคปชั่นไว้ว่ามามีเขียนให้ป๊าป๊า ซึ่งเรื่องราวที่อยู่ในโพสต์ก็ได้มีใจความไว้ว่าพลอยเก็บรวบรวมตั๋วหนังที่เราเคยดูด้วยกัน รวมๆเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่อง ตลอดเวลาสิบปี ตั๋วเครื่องบินที่เราเดินทางด้วยกัน และรูปถ่ายของเราอยากบอกบีว่ารักบีทุกๆวัน ขอบคุณตลอดระยะเวลาสิบปีที่เคยคบกัน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวทั้งทุกข์และสุข แต่เราก็จะไม่ปล่อยมือกัน ต่อไปเป็นป๊าป๊ามาม่าแล้วนะ ดีใจที่สุดในโลกเลย ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นที่แฮปปี้ที่สุดเลย รักป๊าป๊ามากนะ แหมหวานกันสักขนาดนี้ เบบีไม่รอช้าแล้ว รีบมาเกิดแล้วนะคะ